ก็ในส่วนนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะตั้งใจฟังกันนิดนึงนะคะเพราะว่าส่วนนี้นะคะจะมีข้อมูลในส่วนของสเปคนะคะรวมถึง ความคุ้มค่านะคะว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วเราจะคุ้มค่าหรือเปล่านะคะโดยที่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะในประเด็นของเราจะสามารถสร้างความสามารถในการแข่งขันของหุ่นยนต์โคบอทนะคะได้อย่างไรบ้างถ้าเป็นในเชิงของความคุ้มค่าค่ะอันนี้คุณชีวิตมองยังไงบ้างคะ
อันนี้ผมตอบได้เลยนะครับว่าคุ้มแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าการที่เริ่มหันมาใช้หุ่นยนต์แล้วก็หุ่นยนต์โคบอทเนี่ยในการผลิตเนี่ยนอกเหนือจาก ปกติเราก็จะคำนวณกันจาก payback period ถูกไหมครับ payback period เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระยะเวลาที่ว่าจะมีการคุ้มทุนนะครับ เนื่องจากว่าหุ่นยนต์ dobot เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่มีราคาจับต้องได้ง่ายอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดี นะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ แล้วการเริ่มหันมาใช้หุ่นยนต์เนี่ย นอกเหนือจาก payback period ที่เรานำมาคิดแล้วเนี่ยมันยังได้ผลประโยชน์ด้านอื่นๆอย่างเช่น ที่ผม ต้นแล้วก็คืออย่างเช่น ความปลอดภัยของพนักงานหรือเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนอะไรต่างๆพวกนี้ ก็จะมีการเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มขององค์กรด้วยนะครับแล้วก็ การใช้โคบอทเนี่ยเนื่องจากว่าการผลิตในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะ บางองค์กรเนี่ยอาจจะมีการผลิตที่จำนวนไม่มากนักแต่ว่าเปลี่ยนโมเดลบ่อยตรงเนี้ย ใช้โคบอทก็จะมาช่วยเสริมตรงนี้ครับเพราะว่าโคบอทเนี่ยสามารถชีตได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้การโปรแกรมมากมายครับ
อ๋อค่ะ ก็ต่อไปนะคะก็อยากจะให้วิทยากรทั้ง3ท่านนะคะมาแชร์นะคะว่าแต่ละท่านเคยนำตัวหุ่นยนต์เนี่ยนะคะไปใช้งานยังไงบ้างนะคะ โดยเริ่มจากท่านแรกนะคะขอเชิญคุณธนวัฒน์ก่อนเลยนะคะ
ครับผม ก็ ผมขออนุญาตนะฮะแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันหรือว่าตัวที่เราเคยได้นำไปประยุกต์ใช้จริงๆนะฮะเอามาแสดงให้ดูนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานเปิดวิดีโอได้เลยนะครับ นะครับ ก็เป็นในส่วนของการ ไม่คือในเชิงการศึกษาเนี่ยเราก็มีตัวนี้นะครับอยู่ในส่วนของภาคการศึกษาอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของ ภาคของการผลิตเนี่ยเราก็มีการประยุกต์ใช้งานนะครับเอาไป ให้โรงงานได้ใช้กันเลยนะครับนะครับอย่างกรณีของที่ผม จะโชว์ให้ดูก็คือเป็นเรื่องของการ pick and place ก็คือหยิบจับเนี่ยแหละครับ จะเห็นว่าชิ้นงานที่ไหลเข้ามานะฮะจะเป็นแผงยาชนิดหนึ่งนะฮะที่ไหลออกมาจากเครื่องจักรและทีนี้เขาต้องเมื่อก่อนหน้านี้นะครับแผงยาเนี้ยจะใช้คนงานนะครับในการหยิบชิ้นงานนะครับลงกล่องนะครับให้ได้50กล่อง ให้ได้50ชิ้นต่อกล่องนะครับแต่ปรากฏว่าบางทีอาจจะมีการเกินบ้างขาดบ้างทำให้ ทางโรงงานเนี่ยครับให้เราเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับหลังจากที่เราไปเราก็คิด solution ตัวนี้ขึ้นมาก็คือใช้แขนกลตัวนี้ครับของ Dobot Magician ของ dobot ตัวนี้ครับในการหยิบนะครับชิ้นงานเดี๋ยวเราจะมีตัวจริงให้ดูนะครับในตอนท้ายนะครับ โอเคครับก็ทำให้เขาเนี่ยลดต้นทุนได้ คือคุ้มเลยนะครับนะฮะทั้งได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ต้นทุนด้วยนะครับโอเคครับต่อไปเป็นส่วนของ ตัวอย่างที่2ครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นตัวอย่างที่2ได้เลยครับ แชร์แล้วนะเรียบร้อยเนาะนะครับโอเคครับนี่ครับเห็นไหมครับเราได้มีการใส่ เหมือนเจลลี่เข้าไปนะครับหลังจากนั้นกดหยอดตังค์20 บาทครับแล้วมันก็หุ่นยนต์มันก็วิ่งมารับครับ มารับแล้วเสร็จแล้วมันก็เอาไปจุ่มนะครับใน เครื่องล้างนะครับเครื่องล้างนะครับเครื่องล้างเนี่ยก็จะมีอยู่2เครื่องล้างนะฮะเครื่องล้างน้ำแรกน้ำหนึ่งน้ำสองแล้วก็เอาไปเป่าเป่าเสร็จก็มาให้กับ คนที่ใช้งานเลยนะครับแล้วคนใช้งานก็ปลอดภัยนะบางทีเจวเวลรี่เนี่ยของมันราคาแรงนะแล้วเขาก็อยากจะอยู่ในสายตาของเขานะก็เลยแบบอยู่หน้าเครื่องเลยนะครับ
อืม ใช่
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผมในการ pick and place ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของ ท่านอื่นได้เลยนะครับครับผม
ใช่ค่ะ ก็ต่อไปนะคะขอเชิญคุณอานนท์นะคะมาแชร์นะคะว่าคุณอานนท์เนี่ยเคยนำหุ่นยนต์ไปใช้งานยังไงบ้างค่ะขอเชิญค่ะ
ครับ ของผมก็จะมาแชร์ในส่วนที่เป็น ผลงานนะที่สามารถเปิดเผยได้ กับ ในงานนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ วิดีโอแรกกันนะฮะดูจากคลิปวิดีโอนะฮะอ๋อเนี่ยหยดหยดใส่หยดใส่หยดใส่เนี่ยครับโหวันหนึ่งเนี่ยแทนคนได้เกือบ3คนเลยนะฮะ3คนเลยนะครับและที่สำคัญนะ พอเป็น automation อย่างเงี้ยนะครับเอามาเชื่อมโยงกับระบบ automation แล้วเนี่ยถ้าเราใช้คนใช่ไหม นอกจากมีข้อจำกัดเรื่องเวลาพักแล้วบางทีถ้ามีเรื่องโควิดก็มีปัญหาอีกใช่ไหมครับ แล้วที่สำคัญอ่ะคนอ่ะต้องการแสงสว่างในการหยิบใส่ชิ้นงานด้วยนะแต่หุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับปิดไฟทำงานทำงานได้เลยนะครับมันเยี่ยมมากๆเลยสำหรับตัวนี้เป็นเคสที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับอ่ะในวิดีโอถัดไปเลยครับผม วิดีโอถัดไปเนี่ยครับจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะฮะนอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพแล้วนะยังช่วยทำให้ save คนทำให้คนปลอดภัยด้วยนะครับจากงานเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นงาน pumping นะเป็นงานประเภท pumping เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเอามือไปใส่เนี่ยอันตรายนะ อันตรายมากเลยนะถ้าพลาดมาทีเนี่ยเครื่องปั๊มมันปั๊มมือคนเลยเนี่ยนะครับ เครื่องปั๊มปั๊มมือคนเลยก็ มีการสูญเสียเกิดขึ้นแน่นอนแหละมือพังแน่ๆล่ะมือหักแน่ๆนะครับใช้ตัวนี้นะ MG400 ที่ทางเราดีไซน์ขึ้นมาก็ เอามาใส่แทนคนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยตัวงานเนี่ยคงที่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะมีเคสนะหนึ่งอ่ะ เจ้าของโรงงานอ่ะผู้ประกอบการอ่ะนะครับให้โจทย์มาว่าเนี่ยเขาเจอปัญหาเรื่องว่า พอเขาใช้คนแล้วบางทีเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยโอ้ คนเข้าโรงงานไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามีการระบาดของโควิดนะครับ2นะฮะ บางทีเนี่ยหาคนมาแทนก็ต้องมานั่งฝึกใหม่อีกนะฮะแต่หุ่นยนต์เนี่ย ต่อให้เราขยายเพิ่มอีกหลายตัวนะ แต่โปรแกรมอะ process เดิมเหมือนเดิม ขยายได้รวดเร็วไม่ต้อง training ใหม่ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับตัว MG400 ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปวิดีโอถัดไปกันครับ
อืม ส่วนตัวนี้ผมชอบนะตัวที่เป็นแบบ safety ผมชอบนะป้องกันการทำแบบไม่ให้แบบพนักงานเขาแบบ
โอ้ ครับผม
สูญเสียอวัยวะได้เนาะ
ครับผมโหอันนี้
นะครับผม สุดยอดเลยครับ
Impact ให้กับทางผู้ประกอบการมากๆนะครับ
ครับ
มาต่อไปนี่ อันนี้จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะ เมื่อกี้ในโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ ครั้งนี้เราขยับเข้ามาในห้องแลบนะ ห้องแลบห้องวิจัยเนาะ ก็อันนี้เป็นแลบเคมีที่เขาจะต้องมาคิดค้นนะ พวกสาร ปลูกโปรตีนอะไรของเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการต้องมานั่งหยดสารด้วยนะ เวลา test เนี่ย ไอหยดแค่จุด2จุดไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะ มันนิดหน่อย แต่ว่าในการทดลองจริงเวลา test เนี่ยเขา test กันเป็นร้อยเป็นพันจุดนะ ถ้าต้องให้นักวิจัยเนี่ยที่เวลาของเขามีมูลค่า เขาต้องใช้มันสมองในการที่จะคิดค้นนะครับ แล้วเขาต้องมานั่งหยดเนี่ยมันเป็นการที่ไม่คุ้มค่าเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้เจ้า dobot นี่แหละนะฮะเข้ามาช่วยทำงานพวกนี้ที่มันทำซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยนะครับ ก็ช่วยประหยัดแรงแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเอาเวลาที่ประหยัดเวลาตรงนี้นะไปคิดค้นงานวิจัยใหม่ๆได้อีกเยอะเลย และแถมยังทำให้งานในการ test ของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะฮะตัวนี้เป็น
อืม
case study ที่ดีมากๆครับผม
อืม เร็วขึ้น อืม
ของผมเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมครับผม
ครับผม
เอาละค่ะก็ ทั้งสองท่านก็จบเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นตาของพี่ชีวิตแล้วนะคะ ก็อยากจะให้มาแชร์นิดนึงนะคะ ว่าทางพี่ชีวิตเนี่ยเคยนำdobotนะคะ ไปใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้เราฟังกันสักนิดนึงค่ะ
ครับผม คือผม ทางองค์กรผมเนี่ย มีการนำตัวผลิตภัณฑ์dobot ไปใช้กับลูกค้าเยอะนะครับ แต่ จุดประเด็นก็คือว่าบางทีก็เป็นความลับของลูกค้า <laughs> เพราะลูกค้าของผมส่วนใหญ่จะอยู่ในอุตสาหกรรม
อืม
เขาก็จะเก็บเป็นความลับบอกว่าห้ามแชร์ห้ามถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าวันนี้ที่ผม
ครับ
ได้ นำคลิปหรือภาพมาเนี่ยผมก็ได้ขออนุญาตทางลูกค้าแล้วนะครับในแต่ละท่านบางท่านก็มีวิดีโอคลิปนะครับแต่บอกว่าห้ามเปิดวิดีโอคลิปให้เป็นภาพนิ่งแทน ผมก็ <laughs> มีความจำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้นหรือ
ครับ
ครับผม
บางทีผมก็อาจจะ มี process แต่คล้ายๆกันแต่ว่าไม่สามารถนำของลูกค้าจริงให้ดูได้ผมก็จะเอา
<laughs> ครับ
คลิปจาก YouTube เนี่ยมาให้ดูแทนนะครับ
อืมครับ
ครับผมงั้นเริ่มเลยนะครับ ครับผมในรูปแรกเนี้ยนะครับจะเป็นการนำ dobot Magician นะครับ จริงๆเจ้า Magician ตัวนี้เป็นเกรดการศึกษาเลยนะครับ แต่ว่าก็มีลูกค้าเนี่ยนำไปใช้งานจริงใน Production Line แต่ว่าการนำเจ้า Magician ตัวนี้ไปใช้คือต้องเลือก process ที่เหมาะสมกับมันนะครับ ถ้าเลือก process ที่เหมาะสมมันได้เนี่ย ระยะเวลาคืนทุนเนี่ยสั้นมากๆ เพราะว่าลำพังตัวมันเองเนี่ยมูลค่าก็ไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว อาจจะคืนทุนได้ในเวลาแค่ 1 เดือนนะครับ ในรูปนี้จะเป็นการนำเอาตัวชิ้นงานของ เป็นตัวหม้อแปลงนะครับ ไปทำการ dipping จุ่มตะกั่วที่ขาของตัวหม้อแปลงอะฮะ ซึ่ง process ตรงเนี้ย คิดว่าก็ทางมนุษย์เนี่ยหรือคนอย่างเราก็ไม่ค่อยอยากจะทำอยู่แล้วเพราะต้องอยู่หน้าเตาตะกั่วนะครับ อาจจะมีผลกระทบด้านสุขภาพได้นะครับเชิญ รูปถัดไปครับ จากในรูปนี้ก็จะเป็น Magician เกรดการศึกษาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะรับสัญญาณจากเครื่องมือวัด เครื่องมือวัดจะส่งสัญญาณมาที่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ก็จะรู้ว่างานตัวนั้นดีหรือเสีย แล้วก็จะทำการแยก งานดีไว้อีกที่หนึ่งงานเสียไว้อีกที่หนึ่ง ทำให้ช่วยพนักงานนะครับ แทนที่พนักงานเนี่ยจะต้องมาแยก ก็เป็นเหมือนผู้ช่วยพนักงานอีกท่านหนึ่งก็ช่วยทำให้ลดเวลาในการทำงานของพนักงานนะครับ พนักงานก็อาจจะแค่ นำชิ้นงานเนี่ยไปเข้า jig เท่านั้นเองครับ ถัดไปครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็น Magician เกรดการศึกษาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ พนักงานโอเปอเรเตอร์เนี่ยก็จะนำชิ้นงานวางลงบน jig นะครับ แล้วจากนั้นหุ่นยนต์ก็จะพาชิ้นงานเนี่ยไปที่ตัว dispenser ของเหลวหยดลงมา ตัวนี้ก็จะต้องใช้ความเที่ยงตรงสักหน่อยนะฮะ คือถ้าเป็นมนุษย์ทำเนี่ยล้าแน่ๆ วันหนึ่งนะครับ ถัดไปครับ ตัวนี้จะเป็น mg400 mg400 ตัวนี้ ทำหน้าที่ รับงานจากเครื่องจักรเป็นฉีดทิ้วครับ แล้วก็ มาทำการ inspection จากนั้นก็จะแยกชิ้นงานว่าดีหรือเสียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นการใช้งานจริงในโรงงานเลยนะครับ ถัดไปครับ ตัวนี้ก็เป็น process ยอดฮิตนะครับก็คือ pick and place เนี่ยปกติก็จะหุ่นยนต์แล้วก็ใช้งานในลักษณะ pick and place เยอะ ผมก็เอาตัวคลิปจาก YouTube เนี่ยมาดู เพราะว่า มันเป็น process โดยปกติทั่วไปอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็น pick and place ในโรงงานทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าจะมีการวาง process คือมี conveyor belt 2 ตัว แล้วก็มีการวางเข้าที่ machine นะครับ ถัดไปครับ ตัวนี้ ก็คือ mg400 เหมือนเดิม แต่เราเปลี่ยน tool เป็นตัว dispenser ที่ผมเคยทำงานให้ลูกค้ามาก็จะเป็นการฉีดกาวนะครับพอดีผมเห็นคลิปตัวนี้คล้ายๆกันก็เลยนำมาให้ดูนะครับ ถัดไปครับ ตัวนี้ก็คือมาเป็นที่หุ่นยนต์ CR Series แล้ว ตัวนี้ก็คือนำมาใช้ในการ inspection ก็คือเอากล้องเนี่ยติดที่ปลาย tool ของหุ่นยนต์นะครับ ตัวนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นการ inspection เครื่องยนต์นะครับ เวลาเราเปลี่ยนโมเดลเนี่ยก็จะเวลาเปลี่ยนโมเดลหุ่นยนต์เนี่ยอย่างเป็นหุ่นยนต์เป็นเครื่องยนต์เล็กหรือใหญ่อย่างเงี้ย เราก็เพียงแค่เปลี่ยนโปรแกรมของ robot เท่านั้นเองครับ ถัดไปครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ แทบจะเรียกได้ว่าหุ่นยนต์ตัว CR ตัวนี้ทำงาน เปล่าๆเลยนะครับ ก็กับ N2 ที่ดูดตัวกล่องกระดาษลูกฟูก แล้วก็มี jig ที่ช่วยในการพับกล่องฮะ ตัวนี้จะเห็นว่า ทำงานได้ตัวเดียวเพียวๆเลย แทบไม่ต้องมีอุปกรณ์อัตโนมัติอื่นมาช่วยเสริมเลยครับ ครับผมถัดไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง การทำงานร่วมกันนะครับ เป็นการ อย่างเช่นว่าพนักงานหยิบเอา ตัวผลิตภัณฑ์มา หลังจากนั้นตัวหุ่นยนต์ CR Series ก็จะทำการนำไปประกอบแล้วก็ขันน็อต หลังจากนั้นก็จะวางไว้ที่ตำแหน่งเดิม แล้วพนักงานก็จะ นำเอาผลิตภัณฑ์ไปใช้ต่อไปครับ
เอาละค่ะ ในส่วนของความคุ้มค่านะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ คือถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปในส่วนของสเปคนะคะ เพราะว่าข้อมูลส่วนนี้นะคะ ก็จะมีผลนะคะ ต่อสำหรับบางท่านนะคะ ที่กำลังมองหาหุ่นยนต์นะคะ ว่าถ้าซื้อไปแล้ว มันจะเหมาะกับการทำงานของเราหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็จะมีข้อมูลส่วนนี้นะคะ มาช่วยท่านสามารถตัดสินใจได้ ง่ายขึ้นนะคะ ก็ต้องขอ มอบเวทีนี้นะคะ ให้กับ คุณธนวัฒน์แล้วก็คุณอานนท์นะคะ ขอเชิญค่ะ
ครับผม ก็ อย่างที่เราเห็นตัวอย่างการใช้งานกันแบบก่อนหน้านี้นะฮะจากที่หลายๆคนแชร์ คำหนึ่งก็คือที่ได้ยินมาก็คือความเหมาะสมเนาะ นะครับถ้าเราใช้ ถ้าชิ้นงานเราเล็กแล้วเราใช้ตัวใหญ่ ความเขาเรียกว่าการคืนทุนเนี่ยก็จะใช้เวลานานเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยราคาค่อนข้างแรง นะครับแต่ถ้างานเล็กแต่ถ้างานใหญ่แล้วใช้ตัวเล็กก็ไม่เหมาะสมอีกมันก็ไม่ไหวนะครับมันทำงานหนักเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องดูความเหมาะสมอย่างตัวนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวที่เล็กลงมาหน่อยนะครับที่เป็นพระเอกของเราในงานนี้เปรียบเสมือนเป็นการเปิดตัวเขาเลยก็ได้นะครับเป็นรุ่น MG400 ก่อนหน้านี้เขาจะเรียกว่าเป็น Magician จะเป็นตัวสีขาวๆนะครับที่ก่อนหน้านี้ที่ทางจีนนะฮะที่ทางคุณ แนะนำไปนะครับจะเป็นตัวสีขาวๆเป็น Education Gate นะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มแรกเนี่ย โดยตัวนะครับเขาก็จะขนาด อยู่ที่ประมาณกระดาษ A4 นะฮะกลางๆประมาณตรงนี้เลยฮะแล้วก็มอเตอร์ของเขาที่เขา adapt เข้าไปที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยเป็น servo motor servo motor เนี่ยเขาจะมีความเก่งก็คือ ไปแล้วมันกลับที่เดิมได้ มันฉลาดมันรู้ว่าตัวเองมันมีระบบ feedback มันมีระบบตรวจสอบว่าตำแหน่งตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานนะครับ เริ่มแรกเราจะขยับกันทีละจอยก่อน ตัวนี้มันมี 4 แกนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องขยับนะครับ แกนที่ 1 ก่อนเห็นไหมครับเขาก็จะมีวงในการ ไปซ้ายไปขวานะครับ นี่คือเคลื่อนไหวแบบจอยอ่ะต่อไปครับจอย2ครับ นะครับ เห็นไหมจอย2จะเป็นตรงนี้นะฮะต่อไปครับจอย3ครับ ต่อไปจอย4ครับ จอย4จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ จะเป็นเหมือนการหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มี 4 แกน หยิบเหมาะงาน pick and place หยิบจับวาง cleaning อะไรต่างๆเนี่ยครับสะดวกเลยตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะให้ดูว่าเขายืดได้เท่าไหร่นะตัวนี้ยืดได้เท่าไหร่เดี๋ยวให้น้องยืดสุดเลยนะ เห็นไหมครับ จังหวะที่ยืดไปเวลาเขาเช็คนะครับเขาจะดูจากจุดกึ่งกลางตรงนี้ไปจนถึงจุดปลายตรงนี้เฮ้ยว่ามันไปได้เท่าไหร่ มันไกลเท่าไหร่ เราก็ต้องดูระยะการทำงานของเขานะครับ อย่างตัวนี้นะฮะผมวัดให้ดู อยู่ที่ 440มิลลิเมตร ก็ไม้บรรทัดประมาณเกือบ2ไม้บรรทัดนะครับ 440มิลลิเมตรแล้วเขาก็สามารถ เคลื่อนตัวได้นะ320 องศานี่คือจุดเริ่มต้นนะเดี๋ยวผมให้เขา วนไปดูนะฮะโอเคครับ เริ่มวนได้เลยเนาะ นะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ รวมๆแล้วก็คือ 320 องศา ตรงนี้จะเป็นมุมอับมาไม่ได้นะครับ ด้วยกลไกทาง mechanic โดยอุปกรณ์ของเขานะครับ โอเคนะฮะนี่คือรอบตัวของเขานะครับทำได้ ต่อไปนะเราจะให้ดูเรื่องของความเร็วนะความเร็วนะครับ ตัวนี้ พอเป็น servo มันก็จะมีการเคลื่อนตัวเร็ว ในระดับหนึ่งก็คือตอนนี้สเปคอยู่ที่ 300 องศาต่อวินาทีนะเดี๋ยวทีมงานเปิด โปรแกรมขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมให้เขาวิ่งประมาณ 300 องศานะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับด้วยความเร็วเนี่ย ถ้าเราลองนับในใจดู1 2 3นะครับ ก็คือประมาณ 1 วินาทีนะครับ วนประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณ process คำนวณเวลาเราดูนะครับ ว่ามันเหมาะสมไหมนะครับ ด้วยความเร็วระดับนี้ โอเคนะ ต่อไป speed ต่อไปครับ stop เลยเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของ ด้านหลัง I/O เขาเรียก I/O I/O I คือ input O คือ output คือ robot เนี่ยแขนกลเนี่ยมันทำงานตนคนเดียวไม่ได้ บางทีมันต้องเชื่อมต่อกับ PLC เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ เราเลยต้องมี port interface ต่างๆ port เชื่อมต่อต่างๆ ซึ่งพื้นฐานง่ายๆเลยก็คือ port input output ตรงนี้ครับเขามี2 channel ให้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมี input เนี่ย16 มี output เนี่ย16 นะครับ เชื่อมต่อได้แบบ ส่งสัญญาณไปส่งสัญญาณกลับอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะตอนนี้พร้อมแล้วเนาะยกตัวอย่างผมกดสวิตช์นะครับแล้วทำให้แขนกลเนี่ยเขาทำงานพอทำงานเสร็จปุ๊บส่งสัญญาณออกมาที่หลอดไฟเนาะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ผมกดสวิตช์ไปปุ๊บ แขนกลทำงานเนาะหุ่นยนต์ก็ขยับไปนะครับปุ๊บกลับมาพอถึงจุดนี้ปุ๊บให้แสดงหลอดไฟ ให้แสดงการทำงานว่ามันส่งสัญญาณ output ออกมานะครับนี่คือ ความง่ายแล้วตัวนี้ I/O ตัวนี้ก็คือ 24 โวลต์ พอ 24 โวลต์เนี่ยมันก็คือเกรดอุตสาหกรรม มันก็คือ PLC มันคืออุปกรณ์ เซ็นเซอร์อะไรต่างๆ ทั่วๆไปได้เลยนะครับ โอเคเนาะอันนี้คือฟังก์ชันของเขา I/O เนาะอ่ะ ต่อไปครับเรื่องของ การชนแล้วหยุด อันนี้คือเรื่องของความปลอดภัยละนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะ เขาบอกไว้ว่ามันน้อยกว่า 12 นิวตัน แต่ว่าเดี๋ยวผมใช้มือนิ้วผมเนี่ยฮะในการที่จะให้มันหยุดเลยนะครับ ถ้ามันโดนผมเนี่ยมันจะหยุด อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมตั้งมือไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เองเบาๆ แล้วเขาก็จะมีการเตือนออกมา แล้วก็ reset ใหม่ จะให้ทำงานต่อหรือว่าจะหยุดเลย หรือว่าจะแก้ไขก่อนก็ได้นะครับ นี่คือระบบความปลอดภัย นะครับ โอเค ต่อไป นอกจากตัวอย่างนี้แล้วเขาก็ เข้าใจคิดนะฮะ มีระบบ Emergency ให้พร้อมเลย นะฮะ มี port สำหรับ Emergency Stop เลย ถ้าตอนนี้ทำงานอยู่แล้วกดปุ๊บ นะครับ stop เลย เกิดเหตุฉุกเฉินอะไร stop ได้เลยครับ แล้วก็เตือน alarm ผ่านระบบนู้นเราอาจจะต้อง reset ก่อน นี่ครับ ฟังก์ชันการทำงานเบื้องต้น ซึ่ง ถ้าด้วยสเปคเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ payload นะฮะ payload หรือการรับน้ำหนักตรงนี้นะครับ จะรับได้ครึ่งกิโลนะครับ คือน้ำหนักรวม tool รวมอะไรต่างๆเนี่ยรับได้ครึ่งกิโล เนาะแล้วก็ repeat นะครับ คือความเขาเรียกว่าทำซ้ำกลับไปจุดเดิมค่า error ครับ 50 ไมครอน นะครับ ตัวนี้ 50 ไมครอน ทาง ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็มีการ repeatability ก็คือการ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการทดสอบอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูมาตรฐานสเปคได้เลยเนาะอ่ะต่อไปสุดท้ายในส่วนของฟังก์ชันการทำงาน ที่เขามีให้ก็คือเรื่องของการโปรแกรมนะเขาก็จะมีซอฟต์แวร์ให้นะครับ ฟรีเลยดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ตัวนึงก็เชื่อมต่อได้เลยนะฮะ อย่างเงี้ยเขาใช้โปรแกรมที่ใช้เขียนนะใช้โปรแกรม เหมือนกึ่งๆ ใช้ภาษา C แต่เราเรียกกันว่า Blockly นะครับสามารถลากวางลากวางเลยอ่ะเราลองวางลากให้ดูสักอันสิเห็นไหมฮะลากออกมาวางต่อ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 เป็นบล็อกเป็นบล็อกได้เลย นะครับเรียก Blockly นะฮะก็เขียนโปรแกรมง่ายมากนะครับ สะดวกสบายนะครับ เนี่ยครับ เป็นไงครับ เรียนรู้ก็ง่ายนะครับ ใช้ก็ง่ายความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ ก็ถือว่าได้แบบได้ดีเยี่ยมเลยครับนะฮะ โอเคนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์แล้วก็basic ขั้นพื้นฐานจะประมาณนี้ แต่ว่า มันยังไม่หมดเท่านั้น มันมีเรื่องของเทคโนโลยีอีกที่สามารถ adapt ต่อเข้าตรงนี้ได้อีกนะครับ เดี๋ยวทางให้คุณอานนท์นะครับ ชี้แจงว่ามันใส่อะไรได้อีกนะฮะทางด้านเทคโนโลยีครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับพี่โทครับ มา เรามาต่อกันผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ
ขอบคุณครับ
MG400 เนี่ยเมื่อสักครู่อาจารย์โทก็ได้บอกถึงตัวโปรแกรมที่ใช้ Blockly บอกถึงสเปคและศักยภาพของมันแล้วเป็นที่น่าประทับใจมาก แต่ผมจะเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือจะมีมันสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะฮะเราสามารถใส่ USB dongle เนาะแล้วก็ทำให้มันสามารถควบคุมเนี่ยโปรแกรมนะผ่าน Wi-Fi แบบไร้สายเลย เพราะว่าตอนนี้ปกติเราจะเสียบสายแลนใช่ไหมแต่มันมี USB port นะ เราเสียบได้ด้วยนะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะครับมันได้ถูกทางทีมพัฒนาของ dobot เองก็ได้พัฒนามาให้ Third Party นะครับหรือว่าบุคคลที่ต้องการพัฒนาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับสามารถใช้พวกภาษา Python C Sharp C++ นะครับ MATLAB อะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง LabVIEW นะฮะพวกนี้เนี่ยสามารถใช้กับตัวMG400 ได้ด้วยนะครับ Connect ผ่าน Wi-Fi หรือสายแลนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะคุยกันทางโปรโตคอลที่เป็น TCP IP นะครับพวกนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับมันยังมีพอร์ตที่ต่อกับ encoder นะครับเพื่อรองรับความเร็วนะทำงานพวก conveyor ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มันมีฟังก์ชันที่ support เกี่ยวกับพวกระบบ Vision ด้วยนะตัวนี้ และที่สำคัญเลยแล้วทางผมเนี่ยนะครับก็วิจัยอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือทางใช้เกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ ROS นะครับหรือว่าระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์นะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้ด้วยกันได้ด้วยนะครับแปลว่าถ้าเราเอาไปใช้กับระบบที่คุยกันผ่านมาตรฐานอย่างเช่น ROS เนี่ยโอ้โหต่อยอดได้อีกเยอะนะครับ ในตัวงานนี่จะสนุกมากมันมากๆนะครับสำหรับ MG400 แล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก dobot นะครับ ของผมมีประมาณเท่านี้ครับ
เห็น ROS นี่เอามาโชว์ด้วยใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับวันนี้ผมมาโชว์ด้วยครับผม
เนาะ ระบบ ROS ระบบที่แบบเหมือนแบบสูงขึ้นไปเพื่อจะแบบควบคุมแขนหุ่นยนต์ตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
โอเคเลยครับเยี่ยมเลยครับ
จบลงไปแล้วนะคะในส่วนของ MG400 นะคะแล้วถ้าเกิดว่าสเกลงานที่เราต้องการนำไปใช้อะค่ะ มันมีสเกลที่ใหญ่กว่านี้ workspace มันหนักมันเยอะกว่านี้ แล้วก็ payload ที่หนักกว่านี้นะคะ เราควรจะใช้ตัวไหนดีวันนี้นะคะ เราก็มีคำตอบนะคะมาให้ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็ขอเชิญคุณอานนท์นะคะ มาอธิบายนะคะ cobot CR Series นะคะ ขอเชิญค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องหลิวมากๆเลยนะครับโอเค ถ้าสมมุติว่าจากเดิมเนี่ยที่เราเห็นนะ dobot ใช่ไหมครับ MG400 เนี่ย มันเหมาะสมนะ แต่ว่ามันเป็นงานที่ payload ไม่หนักนะ แต่ถ้าเราอยากจะจัดหนักจัดเต็มกว่านี้อ่ะแบบว่ายกของหนักๆเลยนะฮะ ผมแนะนำตัวนี้เลย CR Series นะครับ CR Series เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกตัวเลข ตามหลังด้วยนะ แล้วมันจะมีความหมายนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น CR3 CR3 นะเป็น cobot ด้วยนะ แล้วก็ 3 นี่หมายถึงว่ารองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 3 กิโลกรัมด้วยกันนะครับผมระยะยืดยาวสูงสุดนะครับ ระยะยืดยาวสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 620มิลลิเมตรนะครับตัว CR3 นะครับผม แล้วก็หนักขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็น CR5 นะฮะ CR5 นี่เมื่อกี้คุณจุนเจียนะ ได้พูดไปแล้วในสไลด์นะครับ มาตั้งแต่ประมาณปี 2019 แล้วนะตัวนี้แต่ยังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะ ตัว CR5 นี่ก็ รับน้ำหนักนะครับได้ที่ 5 กิโลกรัมนะครับ ระยะยืดยาวหรือ Max Reach ของมันเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 900มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มี CR10 และก็ CR16 นะฮะ CR10 เนี่ยนะครับยาว 1,300 นะครับ 1,300มิลลิเมตร CR16 รองรับน้ำหนักได้ 16 กิโลนะครับได้ที่ 1,000มิลลิเมตรนะฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อนะฮะในสไลด์ต่อไปนะฮะอุ่น product ตัวใหม่นะ product ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะผมเนี่ยเห็นแล้วตื่นเต้นว้าวๆกับมันมากๆเลยนะครับผม ชื่อ CR3L นะฮะเป็น CR3 เหมือนกันนะแต่เป็น CR3L คืออะไรนะฮะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม CR3 ก็คือรองรับน้ำหนักได้ 3 กิโลกรัมนะครับแต่ L นี่คืออะไรยาวๆนะครับยาวๆยาวกว่าเดิมนะฮะจากเดิมเนี่ยนะครับมัน 620มิลลิเมตรแต่ตัวนี้นะครับ ปีหน้าเจอกันนะครับ 1,700มิลลิเมตรเลยนะครับ ยาวมากๆนะฮะเหมาะกับงานอุตสาหกรรมด้วย แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายอีกนิดนึงนะครับต่อมานะครับ ถัดไปนะฮะCR7 เมื่อกี้มันมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย50ใช่ไหมตอนนี้ 7 กิโลก็มีนะครับ 7 กิโลกรัมก็มีถัดไปครับต่อไป CR อะไรเอ้า CR 12รองรับได้ 12 กิโลนะฮะตัวนี้product ใหม่ เตรียมตัวรับชมได้เลย แล้วก็ผมจะบอกว่านะครับตัว dobot เนี่ยนะครับที่ทำเป็น cobot เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ cobot ที่เป็นแค่ชื่อนะ แต่เป็น cobot ที่ มี ISO นะครับ 15006 ด้วย และนอกจากนั้นยังสามารถใส่นะครับ Safe Skin นะครับเข้าไปที่ตัวหุ่นยนต์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ detect คน detect เลือด detect ของเหลว detect เหล็กได้อีกต่างหากนะฮะซึ่งได้รับมาตรฐานนะ ISO 13849 นะครับและนอกจากนั้นนะครับ วันนี้นะฮะที่เราเห็นเนี่ยเคลื่อนไปเคลื่อนมานะตัวกล้องนะเรายังมีช่างภาพนะครับ กิตติมศักดิ์เลยนะครับ คือตัวนี้นั่นเองนะครับ CR5 นะครับอ๋อเราต่อกล้องไปแล้วนะตัวนี้โหหล่อมากๆนะพี่ใหญ่เรานะฮะอ๋อ ตัวนี้นะฮะ CR5 โอ้เท่มากๆเลยนะครับ พวกนาดาวนะครับ GMM นะครับ ช่อง 3 ช่อง 7 นะครับ อยากได้ช่างกล้องหล่อๆแบบนี้นะครับ ติดต่อพวกเราได้เลยนะครับ หรือแม่ค้าไลฟ์นะครับ พิมพ์ริพงษ์พิมพ์ริพายมาให้หมดนะฮะ เรามีช่างกล้องนะฮะกิตติมศักดิ์คนใหม่มาแล้วนะฮะตัวนี้หล่อๆนะครับ ทางเราเนี่ยสามารถ ดูแลเรื่องพวกนี้ได้นะเทคนิคไม่ต้องกลัวนะครับ ทางเราเซิร์ฟให้ได้แล้วเขาใช้งานง่ายมากๆนะครับผม โอเค ขอบคุณครับครับผม